หรืออดทนก็เริ่มหายไปเรื่อยๆคุณธรรมเริ่มถอยถดหดหายไปโดยลำดับ อ้าวจึงในฐานะโรงเรียนชายที่ก่อเกิดมาจาก กระบวนการของความจริงใจและความเมตตาและความเสียสละมองเห็น ความสำคัญของสังคมมองความสำคัญของโลกโดยเอาหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามาใส่ไว้ เป็นรากฐานของการศึกษา
ตระการคุณอบอุ่นน้ำใจมั่นคงร้อยปีที่ยืนยง เราดำรงสามัคคี ที่ดีน้ำใจไมตรีเฟ้องามหากลอยปลิวสะบัด สีเหลืองเรืองจรัสฟ้าแจ่มจันจะดำรง สืบสานที่ยาเด่นเกียรติเพิ่มพูนคุณ คู่คนคู่จังหวัด เกิดจากวัดพระวิมลเมธาจารย์
ในครั้งนี้ค่ะก็ได้รับพิจารณานะคะว่าเป็นนักเรียนที่มีความตั้งใจเรียน ประพฤติดีและขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ 67 ทุนค่ะ รายชื่อต่อไปนี้ค่ะ นายวงศธรนินชาติม 6/5 ศิลป์ รัฐม 5/1 ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านทัศนศิลป์ สุรีม 6/1 ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านกรรมการสภานักเรียน
ขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบ
นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวนทุนการศึกษาละ 2,500 บาท อายศอนันต์บุญวาทีม 3/8 และเด็กชายณัฐฐากรเจริญสมบัติม 3/9 ค่ะ
สร้างไปเสร็จปีที่ก็ยังตอนแรกก็ขอแค่นี้ก่อนเพราะว่าตัวเลขมันเยอะ พออยู่ไปบอกว่าต่อข้างๆอีกหน่อยเพราะฝนมันสาด นะครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับเหมือนกันนะ พอโรงเรียนเหมือนกันทุกคนเพราะนั้นวันนี้ ท่านที่ปรึกษาเลขาผมมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมาชิกสภาจังหวัด ซึ่งก็จะเป็นผู้ยกมือ
รางวัลที่สองนะคะ รางวัลที่สองลูกม.4 ห้องหนึ่งเลขที่20นางสาวนันทพัฒน์ค่ะ อยู่ไหมลูกถ้าอยู่มาค่ะไม่อยู่ ไม่อยู่ครูขอเปลี่ยนชื่อใหม่ลูก กล้องพี่ขอจับแทนได้ไหม5เลขที่35ธันนิสาลูก อ่ะธันนิฐาอยู่ไหมคะ ไม่ม.5 ห้อง9เลขที่3นายณัฐกรลูก ไม่อยู่ น่ารักมาก ไม่น่าเชื่อ ท่านเป็นคนที่โชคดีมาก ขอบคุณท่านนายกวิเชียรและคณะนะคะ ขอบคุณค่ะลำดับต่อไป